สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้มาพบกับคุณครูวิวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ หลายคนคงได้พักผ่อนกันนะคะ แล้วคงมีหลายคนที่เริ่มเบื่อนะคะในการอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูวิวจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวกันสถานที่ต่างๆกันเลยค่ะ ที่แรกเราจะไปไหนกันดีคะ คุณครูว่าเราไปเที่ยวสวนสนุกกันดีกว่าไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ว้าว สวนสนุกมีเครื่องเล่นมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ น่าตื่นเต้นสนุกกันจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณครูวิวเริ่มเวียนหัวแล้วค่ะเด็กๆ งั้นเราไปสถานที่ที่สองกันเลยไหมคะ ไปสวนน้ำกันดีกว่าไหมคะว้าว มีสไลเดอร์ยักษ์ด้วยค่ะเด็กๆ หุย น่าเล่นจริงๆเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องเล่นมากมายเลยนะคะ คุณครูว่าเล่นน้ำกันชุ่มฉ่ำเลยดีกว่าไหมคะ เย็นสบายคลายร้อนกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้ไปสถานที่ต่อไปกันเลยไหมคะเด็กๆ ไปทะเลกันดีกว่าไหมคะ ไปว้าว ทะเลแสนสวย อากาศสดชื่นมากเลยค่ะเด็กๆ ทั้งกลิ่นอายของน้ำทะเล สดชื่น แล้วก็แสงแดดที่สาดส่องมา ทำให้เรามีพลังมากขึ้นเลยนะคะเนี่ย สบายและผ่อนคลายมากเลยค่ะเด็กๆ อืม แต่อากาศร้อนแบบนี้ คุณครูวิวว่าเราไปเล่นหิมะกันดีไหมคะไปเมืองหิมะกันดีกว่า งั้นไปกันเลยค่ะ ว้าว หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะเด็กๆ โอ้โห แต่มันเริ่มหนาวนะคะเนี่ย อากาศที่นี่เนี่ย คุณครูเริ่มหนาวแล้วค่ะเด็กๆ มันหนาวมากเลยนะคะ เรามาเที่ยวกันเริ่มเยอะแล้วนะคะ คุณครูว่าเราไปศึกษาไปเรียนรู้กันไหมคะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกัน คุณครูเริ่มหนาวแล้วค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกินเก้าตอนที่ห้า วิธีแก้โจทย์ปัญหาและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ตัวอย่างนี้นะคะ ก้อยเลี้ยงสุนัขไว้สองตัว ซื้อสุนัขเพิ่มอีกหนึ่งตัว ถามว่าก้อยมีสุนัขทั้งหมดกี่ตัว เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ได้ว่า สอง บวก หนึ่ง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เรามาแสดงวิธีทำนะคะ นำสิ่งที่โจทย์บอกมาเขียนนะคะ คือก้อยเลี้ยงสุนัขไว้สองตัว ซื้อสุนัขเพิ่มอีกหนึ่งตัว และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ก้อยมีสุนัขทั้งหมดกี่ตัว เอาสองบวกกับหนึ่งมีค่าเป็น สามนั่นเองค่ะ คำตอบนะคะ ก้อยมีสุนัขทั้งหมด สามตัวนะคะ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ จะได้ว่า สาม มากกว่า สอง และ หนึ่ง นะคะ ดังนั้น สาม จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ มีเป็ดอยู่ในสระสามตัว ว่ายน้ำมาเพิ่มอีกสามตัว ถามว่ามีเป็ดอยู่ในสระทั้งหมดกี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์ของเราค่ะ นำมาเขียนจะได้ว่า สาม บวก สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ มาแสดงวิธีทำนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือ มีเป็ดอยู่ในสระสามตัว ว่ายน้ำมาเพิ่มอีกสามตัว และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ มีเป็ดอยู่ในสระทั้งหมด กี่ตัวคะ เอาสามบวกสามมีค่าเป็น หก นั่นเองค่ะ คำตอบนะคะ มีเป็ดอยู่ในสระทั้งหมด หก ตัวค่ะ เราจะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ จะได้ว่า หก มากกว่า สาม นะคะ ดังนั้น หก จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ไปศึกษาความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหา การบวกที่มีผลบวกไม่เกินเก้านะคะ ได้ความรู้แล้วนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำและหาคำตอบ พร้อมกับตรวจสอบความสมเหตุของสมผลของคำตอบด้วยใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ความรู้แล้วเราก็ได้ไปเที่ยวกันหลายที่ด้วยใช่ไหมคะ เมื่อได้รับความรู้แล้วเด็กๆก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แบบฝึกหัดของเราอยู่หน้าที่ สามสิบสาม นะคะ ทำข้อสองนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันครูวิวก็ขอฝากไว้หนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือการรักษาสุขภาพของตนเองนะคะ อย่าลืมใส่แมส เว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมือกันให้สะอาดด้วยนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
การบ้านแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสาม ข้อที่สองนะคะเด็กๆ